ผลไม้มงคลของคนจีน เขาบอกว่าผลไม้ที่มีความหมายที่ดีแล้วก็เป็นมงคล นิยมนำมาไหว้เทพเจ้าหรือหลายๆอย่างก็สามารถนำมามอบให้กันในวันสำคัญได้เนาะ ปิดไมค์ด้วยนะจ๊ะ นอกจากว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงซือหรือว่ายังไง อ่ะ ผลไม้อย่างแรกจริงๆมันมีผลไม้หลายอย่างมากๆเนาะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างแบบนิดหน่อยเนาะในหนังสือเล่มนี้ ส้มในความหมายของชาวจีนของคนจีนเนี่ยเขาจะหมายถึงความเป็นมงคล ความโชคดี เพราะว่าการออกเสียงคำว่าส้มในภาษาจีนเนี่ยมันจะคล้ายๆ มันไม่ได้เหมือนกันนะ คล้ายๆกับคำว่าจี ตัวนี้ที่แปลว่าโชคลาภ เอาไว้มอบให้กับผู้ใหญ่ในวันตรุษจีนด้วย ใครจะไปห้องน้ำไปได้เลยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้อที่2รูปที่2อ่ะเป็นรูปแอปเปิลเขาบอกว่าการมอบแอปเปิลหรือว่าการนำไปไหว้เทพเจ้าเนี่ยหมายถึงความสันติสุขหรือว่าราบรื่น เพราะว่าแอปเปิลอ่านว่า苹果苹ตัวเนี้ยเขียนไม่เหมือนกัน แต่ว่าออกเสียงเหมือนกันในรูปของพินอินเนาะมันจะหมายถึงความสงบสุขเพราะฉะนั้นความสงบสุขสันติสุขความราบรื่นต่างๆ อันที่3ผลไม้ที่มงคลก็คือกล้วย เขาหมายถึงว่าความมีชื่อเสียง ความเป็นที่นิยมต่างๆเนาะสุดท้ายสำหรับหน้านี้ที่ยกตัวอย่างมาให้ อันนี้ไหว้เทพเจ้าเนาะลูกพลับหมายถึงธุรกิจรุ่งเรือง หรือว่าเสริมเรื่องความเข้มแข็ง แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เนาะเหมาะกับกิจการการค้าขายอะไรเงี้ยเนาะมันจะได้แบบไม่มีอุปสรรคธุรกิจจะได้เจริญรุ่งเรือง ต่อมาหน้าที่ 40เปิดตามเลยใครที่อาจจะไม่เห็นภาพชัดเจน หน้านี้จะเป็นหน้าที่ซื้อถ่ายมาจากในหนังสือเราเลยหน้าที่ 40 เปิดตามได้เลย หน้านี้2 สัปดาห์ที่แล้วซือบอกให้ทำเป็นการแปลความหมายเนาะเราซือบอกแล้วว่าซือจะมาเฉลยในคาบ ซึ่งคาบที่แล้วเราเป็นการสนทนาอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ซือจะมาเฉลย แล้วเดี๋ยวจะให้ส่งในสกูลไบด้วยเนาะซือคิดว่าหลายๆคนน่าจะทำแล้วเนาะใครที่ทำถูกทำผิดก็ 40 จ้า 40 จ้า เฉลยเนาะแบบฝึกที่เราซื้อเคยให้แปลความหมาย หน้าที่ 40 นะ อ่ะเมื่อหลายขั้นมาดูคำแรก ใครที่แปลถูกหรือว่าใครยังไม่ทำเขียนตามได้เลย ใครที่ตัวเองทำแล้วแล้วถูกตัวเองก็ใส่1คะแนนให้ตัวเองก็ได้เนาะถือเป็นกำลังใจนะลองดูลองดูไม่เป็นไร
ไม่ชัดเลย
โอเค ฟังเสียงหน้าที่ 40 นะ หน้าที่ 40 ซื้อเคยทำไปแล้ว ใครไม่ทำสามารถเขียนตามได้เลย ใครที่แปลไปแล้ว แล้วตัวเองแปลถูกอาจจะใส่1คะแนนก็ได้ เป็นกำลังใจถือว่าเราทำการบ้านเนาะคำที่1อ่ะ苹果苹果แอปเปิลมีใครเขียนคำแปลไปแล้วบ้างแอปเปิลเขียนตามได้เลยนะ ใครที่เขียนไปแล้วถูก หน้านี้เราซื้อเคยสั่งแล้วนะการบ้าน ว่าไง
เรา ไอ้คำว่าแอปเปิลข้างบนได้ไหมครับเพราะผมเขียนไปแล้ว
ได้เขียนตรงไหนก็ได้ลูกให้เราเข้าใจว่าคำเนี้ยแอปเปิลอ่ะถูกต้องอ่ะสมมุติว่าซันเดย์ทำแล้วเราได้1ใส่ไปก่อนหน้านี้ฉันทำถูก ใครที่ยังไม่เขียนก็เขียนตามได้เลยนะไม่เป็นไร ต่อมา กระเถิบมาด้านล่างไปตามทางเลยเนาะไปตามทางก้อนเมฆตรงนี้เลยหมางกัวหมางกัวก็คือ มะม่วง
ว่างครับ
ตัวเหลือถูกต้องใครทำใครได้1ก็ใส่1ไปเลยใครที่ยังไม่เขียนก็เขียนได้เลย ต่อมาขึ้นไปด้านบนนิดนึงปัวหลัว ปัวหลัว สับปะรดถูกต้องตุ้ยเลยถูกต้องต่อมาเราจะลงมาด้านล่าง ชาวเหมยชาวเหมย อะไรเอ่ยสตรอเบอรี่ โอเค ไม่ยากเนาะอันนี้很简单ง่ายมากเลย มาทางซ้ายบ้าง橘子ช่วยปิดไมค์ให้หน่อยนะช่วยปิดไมค์หน่อยนะส้มมา ส้ม ลงมาด้านล่างหลิวเหรียญหลิวเหรียญ
ทุเรียน
ทุเรียนโอเค ไม่ยากเนาะอันนี้ง่ายๆเถิบไปทางขวาซีกวา
แตงโม
แตงโม ด้านล่างเซียงเจียว
กล้วย
กล้วยกล้วยหอมก็ได้เนาะเผื่อใครเขียนไปแล้วกล้วยหอมก็ได้ โอเคต่อไป อิงเถา อิงเถา
เชอรี่
เชอรี่ถูกต้อง ลงมาสุดท้ายมูกวา
มะละกอ
มะละกอเหินหาวดีมากใครได้หนึ่งใครอาจจะหนึ่งหนึ่งใครอาจจะใส่คะแนนใส่ตัวเลขใส่อะไรซึ่งไม่ว่าเราสามารถเขียนได้เลย有几个一二三四五六七八九十อ่ะ นี่ฉันได้10เลยใครที่ไม่ได้ทำมาก่อนแล้วก็มาเขียนคำแปลในคาบนี้ก็ไม่เป็นไรนะซึ่งไม่ได้ซีเรียสเขียนคำแปลได้เลย หรือใครจดเฉลยไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้เนาะอันนี้ซื้อขอความรวดเร็วนะคะ ต่อมาหน้าสุดท้าย41ซื่อสืออีหน้าที่41ตัวนี้เราจะต้องเขียนเองละหน้านี้ นะ เมินหลายขั้นต้นไม้ตรงนี้มีผลไม้อยู่เนาะเยอะแยะเลยทีนี้เรามาดูด้านล่างอิงเถาอิงเถาคืออะไรเมื่อกี้ เชอรี่สมมติซื้อเขียนให้เพื่อง่ายต่อการ ทำแบบฝึกหัดเขาบอกว่าอิงเถาเขาบอกว่าอะไรหัวข้อเขาบอกว่าจงนับจำนวนผลไม้แต่ละชนิดแล้วนำไปเติมลงในตะกร้า ว่าไงเอ่ย อ่ะข้อที่1เขาบอกว่าอิงเถาเชอรี่เชอรี่有几个樱桃มีเชอรี่กี่ลูกเอ่ย
เออ
二个หรือว่า两个ก็ได้เนาะซื้ออนุญาต
เป็น
อะไรนะ
เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนหรือเป็นอาราบิก
อ่ะโอเคใครเขียนตัวเลขภาษาจีนเป็น สามารถเขียนได้แต่ถ้าใครมองหน้าจอไม่ชัดเลยก็เขียนเป็นอาราบิกได้เนาะเผื่อบางคนไม่ถนัดจีนแล้วมองตัวเลขไม่ชัดเนาะสมมุติว่า อิงเท้าสมมุติว่าซื้อเขียนตัวเลขอาราบิกแล้วกันเนาะ 两个หรือใครจะเขียนภาษาจีน สมมุติว่าเขียนเป็นอยู่แล้ว两个หรือว่า二个ก็ได้两个樱桃แบบนี้ก็ได้เนาะใครที่เขียนตัวจีนไม่เป็นเนาะแต่เราซื้อคิดว่ามันไม่ยากเลย ข้อต่อไปเราเขียนภาษาจีนดีกว่าเนาะ ไม่ยากเลยตัวเลขเพราะว่ามีผลไม้แค่นิดเดียว
สองเป็นเสียงเดียว
ที่อะไรนะ เซียงเจียวกล้วยซื้อเขียนภาษาไทยให้ด้วยเผื่อจะได้ง่ายเซียงเจียวกล้วย有几个香蕉มีกี่ลูก
สาม
ซานเหรอเซียงเจียวกล้วย有几个มีเท่าไหร่
五个
เท่าไหร่เอ่ย
六
六นี่一二三四五六เขียนภาษาจีนดีกว่าเนาะไม่ยากเลย六个คำว่าเกอร์ที่แปลว่าลูกช่วยใส่ให้ด้วยนะ คำว่าเกอร์ที่แปลว่าลูกเกอร์ใครเขียนเกอร์ไม่เป็นซื้อขยายให้ตรงนี้ เผื่อลืม เกอร์แปลว่าลูกหรือว่าแปลว่าผลเนาะ ใส่ให้ด้วยขยายให้เผื่อใครเขียนเผื่อใครแทรกใบตะกร้าไม่ได้ ทีนี้ ต่อมาซีกวา有几个西瓜มีแตงโมเท่าไหร่ นี่两个เหมือนกันเลย二个ซื้อเขียน两ดีกว่าอยากให้ทุกคนใช้两个สองลูกใครจะใช้เออก็ได้两ซื้อขยายให้ตรงนี้นะ两ที่แปลว่าสอง เออก็ได้ ตัวนี้แปลว่าสอง ข้อ3นะ两个สองลูก เขียนตามได้เลย ใครที่มองหน้าจอไม่ชัดจะไปดูย้อนหลังก็ได้นะหรือจะใส่เป็นตัวเลขอาราบิกก็ได้ ข้อที่4มาด้านล่างละ มู่กวามู่กวามะละกอ
นี่ทำเสร็จงานได้เลยไหมคะ
อย่าเพิ่งจ้าใจเย็นๆจ้าเดี๋ยวซื้อจะสั่งวิธีการส่งงานนะ ข้อที่4มู่กวามู่กวา有几个木瓜มีมะละกอกี่ลูก มะละกอเท่าไหร่เอ่ย มะละกอนะมะละกอนะ
กินมะละกอหนึ่งลูก
หนึ่งลูกสิตรงนี้ไงอ่ะหนึ่งเลขหนึ่งภาษาจีนอีเกอร์ อีเกอร์มู่กวา ด้านล่างมันมีด้านล่างมีคำว่ามู่กวาแล้วเนาะเราใส่แค่อีเกอร์มู่กวา ใครไม่ตอบจะฟังเฉลยหรือว่าคิดเองได้แบบเงียบๆเนาะใครแบบไม่อยากเปิดไมค์ก็ ไม่ตอบช่วยปิดไมค์ให้หน่อยนะ อ่ะทีนี้เราดูข้อที่5หลิวเหรียญหลิวเหรียญทุเรียน有几个榴莲มีทุเรียนกี่ลูกเอ่ย ทุเรียนเท่าไหร่3ลูกแล้วก็ใส่อะไร ซาน ซานเกอร์นี่ซานเกอร์หลิวเหรียญเขียนลงไปในตะกร้าเลย ซานเกอร์หลิวเหรียญ สุดท้ายหมางกัว หมางกัวมะม่วง有几个芒果มีมะม่วงเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูสิ มีเท่าไหร่มะม่วงมีเท่าไหร่
มะม่วงห้าผล ห้า สามผล ห้าผลบ้าง
ไหนมะม่วง <laughs> มะม่วง2หรือเปล่า5เลยเหรอ
เขียวมันไม่ใช่หรอ ม่วงห้าครับ
อ๋อสีเขียวเออใช่ อุ้ย ซื้อมองข้ามอุ้ย อุ้ยดีมากเลย
ผล ได้แล้วค่ะ
มะม่วงมี5ผลใช่ใช่
มันไม่ถูกผลมันมีสีเหลืองกับสีเขียวค่ะ
ใช่อย่าซื้อไม่ได้มองสีเขียวอุ้ยตาดีมากเลย นี่ มันก็มะม่วงไม่สุกมันก็คือมะม่วงไงอย่าใจร้าย
มะม่วงไม่สุกไงเรา
ใช่ ใช่แต่ว่ามันก็คือมะม่วงนะทุกคนอย่าแยกสีนะเขาถามว่ามีมะม่วง กี่ลูกใช่ไหมอ่ะ
เหลืองมันเป็นมะละกอ
ข้อที่5อูเกอร์ หมังกัว เลข5ใครเขียนเลข5ไม่เป็นเราซื้อเขียนให้ทางซ้าย เบิ่มเลย ว่าไงเอ่ย ว่าไงเอ่ยเสียงใครเอ่ย ต่อไปซื้ออ่านทบทวนอีกรอบเลียข้อ1นะเหลี่ยงเกอร์ยิงเท้านี่เชอรี่2ลูก ข้อที่2ลิ่วเกอร์เซียงเจียว มีกล้วย6ลูกเนาะข้อที่3เหลี่ยงเกอร์
เขียนยังไงอะครับ
ซีกวาแตงโม2ลูกเขียนตามที่ไม่อันนี้เราซื้ออ่านให้ฟังแต่ว่าเมื่อกี้เราทำไปแล้ว
ครับข้อที่สามหรอครับ
ข้อที่3จ้าเหลี่ยงเกอร์ที่เราซื้อเขียนไงลอกไปได้เลยนะ
ครูครับไปถึงข้อที่สอง
ข้อที่2ลิ่วเกอร์ เลข6เขียนเป็นเปล่า
อ้าวเขียนภาษาไทยไปแล้วอ่ะ
ภาษาไทยเหรอ อาราบิกใช่ไหม
ไม่ใช่
เขียนเลขอาราบิกไม่เป็นไรแต่ว่าคำว่าลูกที่แปลที่อ่านว่าเกอร์เนี่ยทางขวาเนี่ยช่วยเขียนภาษาจีนให้หน่อยนะ
ได้ครับแล้วครับ
โอเค โอเคต่อไปข้อที่4一个木瓜ก็คือมะละกอ1ลูกเนาะดูจากรูป ต่อมา三个榴莲ทุเรียน3ลูก ต่อมาสุดท้ายเลยจุ้ยโฮสุดท้าย五个芒果มะม่วง5ลูก หน้านี้ไม่น่าจะยากเนาะเนี่ยซื้อไม่เยอะ
ครับข้อที่ห้าตอบอะไรครับ
ข้อไหนนะ ข้อที่5เหรอ
ข้อที่ห้า
ข้อที่5三个榴莲3ลูกไงมันเป็นในรูปมีทุเรียน3ลูกเนาะต้นละ1ลูกเลย เราสอบพูดไปแล้วเนาะแล้วก็ Google Form แล้วทีนี้ซื้อขอไปหน้าที่เป็นการสรุปการบ้านเนาะ
โอเคครับ
นี่มันข้านดูหน้านี้นะบอกว่า ให้เราถ่ายรูปหน้าที่40หน้านี้ซื้อเคยสั่งไปแล้วเนาะตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็41ที่เราทำเมื่อกี้ ส่งในสกูลไบต์โดยให้เราไปอัพรูปเพิ่มเติม จากการบ้านการบอกจำนวนผลไม้ครั้งที่แล้วคืออะไรครั้งที่แล้วซื้อเคยส่งแล้วทุกคนส่งไปแล้วเนาะที่ซื้อให้เขียนในสมุดว่า แต่งประโยค5ข้อแตงโม5ลูกส้ม3ลูกองุ่น2ลูกอะไรเงี้ยอันนั้นเราส่งไปแค่1รูปแต่วันนี้ให้เราไปกดบวก เพิ่มรูปเข้าไปอีก2รูปก็คือ ไปส่งในสกูลไบต์เพิ่มเติมจากการบ้านที่ให้ทำในสมุด5ข้อครั้งที่แล้วทุกคนส่งมา5ข้อเนาะเป็นในสมุดครั้งนี้ไปกดบวกอัพรูปภาพเพิ่มเติม เนาะ
ส่งได้เลยไหมคะ
สามารถส่งได้เลย